สวัสดีครับ <laughs> อ่าจำกันได้มั้งเปล่าครับเนี่ยอ่าสมาชิกเก่าๆ คงจะจำเสียงกันได้นะครับผมอ่าผมสบายสบายการ์ตูนนั่นเองนะครับผมช่องเก่านะครับ แต่ว่าช่องเก่าตอนนี้มันมีปัญหาครับผมอ่าก็เลยต้องใช้ช่องสบาย การ์ตูนช่องนี้แทนนะครับผม อ่าเพื่อนๆเก่าๆหรือว่าสมาชิกเก่าๆก็สามารถติดตาม ที่ช่องสบายการ์ตูนนี้ได้นะครับผมอ่ากับ มากด subscribe กันได้เหมือนเดิมนะผมอ่าแล้วกดติดตามมาได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมมีสูตรหวยชุด สองตัวล่างมาฝากนะครับผม เริ่มแต่งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดกันเลยนะผม ผมจะแบ่งเป็นสองสูตรนะครับผมเป็นสูตร A กับสูตร B นะครับผม อ่าวิธีการคำนวณนะผมมาดูสูตร A กันก่อนเลยให้ใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้นนะครับผมในที่นี้ก็คือสองใช่ไหมครับผม บวก กับหลักร้อยของสามตัวท้าย อ่าของงวดนั้นนะผม ก็คือหกนะครับผม อ่าสองบวกหกก็เท่ากับแปดนะครับผมนี่ อ่า แปดนะครับผมคือตัวเด่นนะครับผมอ่ามีตัวเดียวนะครับผมสำหรับสูตร A นะครับผม อ่าส่วนสูตร B นะผม ก็จะคือใช้ ให้ใช้นะผมหลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้นนะผม บวก กับหลักสิบของสองตัวล่าง ของงวดนั้นนะผม อ่า ในที่นี้ก็คือศูนย์นะผมเจ็ด บวกศูนย์ นะครับผมก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับเจ็ดนั่นเองนะผม หลังจากได้เจ็ดเนี่ยเป็นตัวหลักนะผมให้นำมาวางเป็นตัวหลักนี่ แล้วนับเพิ่มแต้มจากตัวหลักเนี่ยไปอีกสองแต้มอ่าสองตัวอย่างละแต้มนะผมตามลำดับครับผม ในนี้ก็คือ จากเจ็ดก็เป็นแปดเป็นเก้าใช่ไหมครับผมมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับผม สามตัวนี้ผมให้เป็นตัวเด่นนะผมนำมาเข้าชุด กันเลยนะผมระหว่างสูตร B กับสูตร A นะผมอ่านะผมเข้าชุดกันได้ปุ๊บก็จะได้เป็นแปดเจ็ดนะผม แปดแปดนะครับผมแล้วก็แปดเก้านะครับผมนี่อ่า แต่ว่า เลขสองสูตรเนี้ยผมมันสลับที่กันได้นะผมอ่าสลับที่กันได้นะผมเพราะไม่ใช่สูตรหลักสิบกับสูตรหลักหน่วยใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นมันสลับที่กันได้นะครับผม อย่างแปดเจ็ดก็ต้องเป็นเจ็ดแปดนะครับผม แปดแปดก็ต้องเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> อ่าก็ต้องเป็นแปดแปดเหมือนเดิมครับผมแหมกลับไปกลับมาก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ <laughs> แล้วก็แปดเก้าก็ต้องเป็นเก้าแปดนะครับผมอ่า ห้าชุดนี้ครับผมให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่งวดต่อไปนะครับผมงวดต่อไปออกอะไรครับผม งวดวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองนะครับผม สองตัวล่างออก เจ็ด แปดอ่าเพราะฉะนั้น เลขเรารวมกันได้ก็ เข้านั่นเองนะผมชุดเจ็ดแปดของเราเข้านะครับผมนี่ อ่าเข้าแบบไหนครับเนี่ย เข้าแบบตรงๆนะครับผมอ่าเข้าแบบตรงๆเลยนะผมอ่าส่วนคนนี้ล่ะ ได้เลขเด่นมาปุ๊บก็คำนวณได้ตามนี้เลยนะครับผมนี่ อ่าแล้วก็เข้าชุดกันปุ๊บก็จะได้ตามตารางนี้นะครับผมหกชุดนี้ผมให้นำมาเป็นแนวทาง เลือกซื้อตัวนี้งวดถัดไปเลยนะผมงวดถัดไปออกอะไร งวดวันที่ สิบ เจ็ดเดือนสิบสองนะผม อ่าสองตัวล่างออก ศูนย์ แปด อ่า ศูนย์แปดครับศูนย์แปด เลขเราคำนวณได้ นี่เลยครับผมศูนย์แปด <laughs> ครับผม เข้านะผมเพราะฉะนั้น ศูนย์แปดก็เข้าแบบไหนครับเนี่ยเข้าแบบตรงๆนะผมสำหรับงวดนี้นะผมอ่า แล้วก็ แล้วก็งวดนี้ล่ะที่คำนวณได้นะผมนี่ ตามนี้นะผมอ่าแล้วเข้าเข้าชุดก็ตามนี้เลยนะผม หกชุดนี้นะผมให้นำไปเป็นแนวทางเลือกซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไปเลยนะครับผม งวดถัดไปคืองวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะผมสองตัวล่างออก ศูนย์ สองนะเลขสองได้คือเลข ศูนย์สองนะครับผมนี่ชุดนี้ครับผมที่เข้านะครับผมนี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ เข้าแบบตรงๆนะครับผมอ่าเข้าแบบตรงๆนะครับผม นี่เลยเข้าแบบตรงๆนะครับ อ่า มาดูงวดนี้กันบ้างที่คำนวณได้นะครับผม นี่เลยเข้าชุดกันปุ๊บก็จะได้ตามนี้นะครับผมนี่ อ่า ห้าชุดนี้ผม ให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไปนะผม อ่างวดถัดไปนะผมออกอะไรนะผมงวด ถัดไปออกอะไร มาดูกันนะผมนี่อ่า <laughs> นี่นะผมงวดที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะผม อ่าสองตัวล่างออก ห้า ศูนย์ อ่าเลขเราคำนวณได้ล่ะ มีไหมห้าศูนย์ <laughs> อ่าไม่มีนะครับผมอ่าไม่มี หาไม่เจอนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่เข้านะผมอ่าวันนี้ไม่เข้านะผมนี่ผิดนะครับผมไม่เข้า นะครับ อ่า ลองมาดูวันนี้กันบ้างนะผมว่าจะเข้าหรือเปล่านะผมนี่ คำนวณกันมาแล้วนะครับผมเข้าชุดก็จะได้ตามนี้นะครับผมนี่ ก็ได้เป็น นี่เลยตามนี้เลย ห้าชุดนี้ครับผมให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่งวดต่อไปนะผมงวดต่อไปออกอะไร งวดวันที่หนึ่งเดือนสองนะผม อ่า สองตัวล่างออก ศูนย์ เก้า อ่าเลขคำนวณได้แล้ว นี่ศูนย์เก้านะผมที่เข้านะผมอ่าเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ เข้า แบบ ตรงๆนั่นเองนะผมอ่า แต่งวดนี้ล่ะ งวดนี้คำนวณได้อะไรบ้างนะผมนี่ นี่เลย เข้าชุดกันแล้วก็จะได้ตามนี้นะผมก็จะเป็น หกชุดนี้นะผมให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อตัวนี้งวดต่อไปนะครับผม อ่า งวดต่อไปออกอะไร งวดวันที่ สิบหกเดือนสองนะผมอ่า สองตัวล่างออก เก้าแปด ห้า เก้าแปดครับผมที่เราคำนวณได้ล่ะ นี่เลยครับผมเก้าแปดนะผมนี่ อ่า ครับผมเพราะฉะนั้น งวดนี้ก็เข้านั่นเองนะผมอ่า เข้าแบบไหนครับ เข้าแบบตรงๆนะครับผมนี่อ่าเข้าไปตรงๆเลยนะผม อ่าแล้วคำนวณไว้สำหรับงวดต่อไปล่ะ นี่ ตามนี้เลยครับผมในตารางนะผมนี่สำหรับงวดวันที่อะไรครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสามนั่นเองหรือหนึ่ง มีนาคมนั่นเองนะผมอ่า หกชุดนี้ผมให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อตัวนี้งวดวันที่ หนึ่งเดือนสามนะผมอ่าว่ามันจะมีไหมนะผมเนี่ยในสองตัวล่างเนี่ย อ่ามันจะมาหรือเปล่านะผม อ่านี่ต้องใช้อะไรครับผมใช้วิจารณญาณมากๆนะผมอ่าแล้วก็ให้นำไปเป็น แนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะผมอ่า แล้วก็อยากจะฝากไว้เหมือนเดิมนะผมอยากจะฝากว่า หวยคือการเสี่ยงดวงนะผม ไม่สามารถฝากอนาคตไว้กับมันได้นะผมคือเรา อย่าไปฝากอนาคตไว้กับมันนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ